ริยะ อุณหสาปาริคาริยะ ดังสามากสวดาดบสิริงสัพสัมปัสสนังปาริคาริยะ ยาวะเทวะ อุตุปริสยาวิโนตนังปริสันลานรปทัง ปฏิสังขโยนิโสคีรานาปัตยาเพสริคารังปริเสวามิ ยาวะเทวะอุปนนังเวยาภาธิกานังเวทานานังปาติคริยา อาพยาปชะปารมตายาติ พันธมยังอุทิสัทนาคทายโยพนมเส อิมินาปุญญกาเมนะอิวินาอุทิเสนจะ อิปะหังสุราเพเจวตานุปาทานาเชทนังเยสันดาริหิราธัมมายาวาริปโตมังตาสันตุสัพพทาเยวะยะถาชโตภาวิภเว อุญโชจิตตังทาติปัญญาสันเดโคปริยมหินามาระพันตุโนกาสังกาตุนจะอุริยสมิ พุทธาธิภาวาโรนโทธัมโมนโทวารุตโมนาโทปะเจกาพุทโธจะสังโฆนโทตโรมังเตโสตมรภาเวนะมาโรกาสังรพันมาทาสาปุญญภาเวนะ มาโรกาสังรพันตุมา อหังจิตโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอหังนิทุกโขโห มิ อย่าให้ข้าพเจ้ามีความทุกข์อหังอเวโรโหมิ อย่าให้ข้าพเจ้ามีเวรอหังอภยาปโชโหมิ อย่าให้มีใคร มาพยาบาทเบียดเบียนข้าพเจ้าเลยอหังอนิโกโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงสุขกายสุขใจ สุขีอัตนังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขพ้นทุกข์ทั้งมวลเถิด อิทังโนญาตินางโหตุสุขิตาโหตุญาติโยข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลผลบุญนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันประชาชนคนไกลๆขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ได้รับกุศลผลนี้เถิดสาธุ ปรับสว่างได้แค่นี้เนี่ยอาเจริญสุขเจริญพรนะคุณโยมไม้ อ่าคุณโยมแม่ทองใบรวยๆนะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ <coughs> ก็เป็นการอธิษฐานผ้ากฐิน แล้วก็ทำวัด เพียงแค่นี้แหละ นะไม่มีอะไรมากมาย ในแต่ละวัน นะ ของการทำวัด ทำวัดก็เป็นการเขาเรียกว่า เป็นการ <coughs> น้อมระลึกถึงกราบคุณพระรัตนตรัย คุณนี่คือยังไงคุณโยมคุณก็คือ คุณที่ท่านนั้นให้เรานั้นได้ศึกษาเล่าเรียน เดินตามครรลองของธรรม ให้ข้าวให้ปลา อาหารสำหรับพระภิกษุสามเณร อย่างเราเนี่ยหรือเป็นการให้พระญาติโยมด้วยที่มาร่วมกันถวายภัตตาหารเช้านะ เช่นเขาเรียกว่าอะไรนะสังกะรีวัดเนี่ยเขาก็มา ช่วยกวาดใบไม้ ช่วยพระญาติโยมตากข้าวนี่ ก็พอจะ ก็พอจะได้มี ก็เรียกว่าอะไร มีเงินมีทอง ไปใช้สอยสักนิดหน่อย นะ บางคนเขาก็ให้ยี่สิบสามสิบสี่สิบได้ร้อยสองร้อยนั่นแหละที่เขาให้สังกะรีวัด ได้ร่วมช่วย จะให้เท่าไหร่ก็ได้เขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมาย นะ นี่ก็สำหรับวันนี้เนาะ นะแล้วก็มีภารกิจเยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องขอยุติการ live stream ในเพียงแค่นี้เนาะก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยโยนาสุขาภระปฏิภาณธนสมบัติ เงินทองใช้ประกาศมือสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวทั่วโลกตลอดกาลนานเทอญสาธุ